มึงเปิดมึงทำยังไงโอเค
อัดละอัดละ สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับการนี้เรากลับมากับช่อง Tong kai lek one joy นะครับเราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับกับตี้ Booyah V2 ตอนนี้ผมเชิญอยู่นะครับ
ไปเชิญวะไอ้กาก
กดเริ่มเลยนะครับเราไปกันต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เหรอ
ตีไก่อ่อนนี้
<laughs>
นะครับตามชื่อเลยนะครับไอ้พวกเคียนี่กากอยู่แล้วนะครับก็ตามนั้นเลย
ตีคนกาก เอาไอ้ต้นไอ้พ่อก็ได้โอบิโตะ
ไหน
โอ้โอบิโต
อะไรวะคือเหี้ยอะไรวะ
ปลอม
เนี่ยมีโอบิโตะเนี่ย
นะครับตอนนี้กำลังดาวน์โหลดเข้าเกมแล้วนะครับเราไปกันต่อ
เฮ้ยกูก็มีไอ้ไก่
มันอย่างนี้ต้องให้เจ้าของช่องเป็นคนพาลง
เดี๋ยวผมพาลงเองเราไปกันไหนกันดี
มึงถ่ายคลิปแล้วเหรอ
ถ่ายอยู่
อะไร
ไอพอดไปไหน
แล้วอัดเสียงไหม
เอากูจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
แล้วมึงอัดเสียงไหม
ได้ยินหมดอะ
ไอ้ยี่มีคนใครไม่รู้ขอกูเป็นเพื่อนไอ
เฮีย
LKJ
รับเลยผู้ติดตามมึงหรือเปล่า
12 สกีบิดี้เอ้ยเฮียมีผู้ติดตามใหม่เฮีย
กูมาละ
โดเนทมีคนโดเนท
ขนาดอัดคลิปยังไม่
มึงไลฟ์สดอยู่เหรอ
ขนาดเนี้ย
กำลังอัดคลิปอยู่
แค่อัดคลิปก็มีคนติดตามแล้ว
ไปไหนกันสถานีโทรทัศน์เนาะโอเคเอามา
ไปเลยไปเลย
ลงดิ
ลงเลยเหรอไปดิ
รออะไร
ลง
ลง
อ่ะ
ดิ
ดิ
ลงอยู่
เจอแต่พวกเต่า
เฮ้ยลงไปหาพวกไก่หรือไอ้เหี้ย
เออ
ไก่อ่อนโอ
สเต็ปเลือดมันเพิ่มขึ้นเล้ยเนาะ
สเต็ปตี้นี้ปากดี
ชื่อช่องชื่อว่าอะไรนะ
ปากดีไว้ก่อน
Tong kai lek one joy
ไอ้เหี้ยกูเจอคนหนึ่ง
นี่ครับมันมากันแล้วนะครับมันมากันแล้ว
โอ้โหโอ้มีคน
ไอ้เหี้ยพวกเชี่ยนี่ไอ้เหี้ยหงอกมันได้ปืนครับไอ้หงอกมันได้ปืน
ลงมาหลังกู
ไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้ว
ชิบหายกูยังไม่ได้ปืน โคตรควายเลย
กูได้กูสัตว์อสูรไอ้ส้น
โอ้ย
โอ้เข้ามาหาพ่อ ชิบหายแล้ว
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแตกแล้วครับเจ้าของช่องแตกแล้วครับ
โอ้ยเหี้ยเจ้าของช่องแตก
เจ้าของช่องแตก
เจ้าของช่องแตกแล้วครับ
เจ้าของช่องเดี๋ยวผมไปหา
เจ้าของช่องแตก
ไอ้หนุ่มจะตายแล้วเย้ไอ้ยี่โคตรไก่
แตก
โอ
เจ้าของช่องตาย
ไอ้เหี้ย
้
แล้วโง่ตัด
เจ้าของช่องแม่งตาย
เออเจ้าของช่องโคตรโง่อ่ะเอ้ย
เจ้าของช่องเป็นคนถ่ายเดี๋ยว
เล่นเกมเป็นเปล่า
ไอ้บอก
เฮียเจ้าของช่องอย่างไก่
เออโคตรกังอ่ะ
ฝีมืออย่างกากฝีปากอย่างซิ่ง
เออโอ้
ไอ้เหี้ยมาแล้วเจอ
ไอ้เหี้ย
ดู
เจ้าของช่องมาช่วยกูวะ
หัวแตกหัวแตกอ่ะ
นี่ไง
เอ้ยชุบกูชุบกูดิ
ไอ้มอกคอกนั่นมันตายแล้วนะครับเล่นปัญญาอ่อนนะครับ
กูดิ มาคอกแม่
มอกคอกเฮียมอกคอก
มาดู
ไอ้พอชุบดิ
ดูไอ้พอครับหมายเลข 2ไอ้พอ
ชุบเฮียอะไรกูจะ แน่
ด้านล่าง
เล่นนี่
ปัดระเบิดอย่างแม่นยำ
มีที่ชุบอยู่อ่ะ
ป่าเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้
โปรเจกต์ไทยควายไอ้โง่
โอ้ยโปรเจกต์ไทย
เอ้ยเจอ
มึงเล่นไหนอ่ะ
แล้วเกิดแล้วโอ้โห
มาเจ้าของช่องสำคัญกว่า
เอ้ยชุบกู
เจ้าของช่องมาแล้วครับอย่าไปชุบไปกากนั่นครับ
ไอโอไม่ไปชุบกู เอ้ยเฮียนี่แหละที่ฆ่ากูอ่ะ
ไอ้มอคอกอะมอคอก
ฆ่ามันโอมฆ่ามัน
กูเจอดันดัน
ดันเดี๋ยว
อ้าว
ช่วยกูก่อน
ไอโอมตายหาแล้วนะครับผม
มาละ
ช่วยกูก่อนต้น
เกิดแล้ว
ไอพอไม่มีคนแล้วชุบ
กล้า มึงเกิดแล้วมึงก็มาช่วยกูก่อนดี
มันอยู่ไหนโอม
มันตายแล้วมันล้มแล้ว
มาแล้วเพื่อน
ใครก็ได้ชุบไอโอมที
นั่นแหละเฟรนชิพ
มีพันยาสเต็ปสมัยก่อนอายุเค
กูซ้ำศพกูซ้ำศพ
ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องใช้ SKS ไม่ใช่เหรอ
เอส
SKS คือเหี้ยอะไรวะ
อ้าว
กูแดกศพกูแดกศพ
ไอปืนนั่นไอปืนเหลืองๆอ่ะ
ใครที่ไม่รู้จักผมนะครับไปดูช่องพอดแคสต์ รู้จักแน่
มีด้วยเหรอวะ
เอา
คนนี้เขาไลฟ์สดเกมผีครับ
อ๋อมึงนี่
ไอ้สัตว์ไอ้ต้นกล้า
<laughs>
วรโชติ
นี่ไงก็ GSS ละ
วรโชติทุมตะคุ
คากอนตากอนปืนโหดไม่มีกระสุนเอามานำขวดเลยเนี่ย
อันนี้อะไรอะ
ต้นกล้ากูเจอคน
สงสัยเปิดช่องวันแรกน่าจะโดนแบนก่อน
แบนก็แบนดิกูเก่งกว่า YouTube ไอ้เหี้ย
แบกสร้างช่องใหม่ดิรออะไรอ่ะ
YouTube เล่น Free Fire เป็นเปล่า
เออ YouTube เล่น Free Fire เป็นเปล่า YouTube ก็โป อาจจะ
อย่าดูยูทูบอย่าดูยูทูบเดี๋ยวโดนแบน
เดี๋ยวเราจะโดนแบนจริงนะเนี่ย
มาดิ YouTube โง่
อ๋อชิบหายแล้ว
เออเจ้าของช่องก็โง่
ช่องมึงโดนแบนละ จบละช่องมึง
ปากได้ปาก ไอ้หมอก
บอกเขาไม่มึงไง
แต่บอสมึง เป็นคนบอกให้ต้นกล้ามันสร้างช่องเองนี่หว่า
เอามาดิ
ความรักก็เหมือนสกิปปี้ได้แค่ดอมๆก็ได้เย่เยี่ย
เฮ้ยกูต้องการกระสุน
ปัญญาอ่อน
เออมึงพูดคำคมใส่คนดูอ่ะคำคนคำ
คำคุณ
ทำคน
อะไรวะ
แล้ว
คำคมคำคมคำคม
เออคำใส่คนอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอ
มันง่ายจังวะ
โอ้ยมันพวกไก่อ่อนมันหนี
โอ้ไอสัตว์มึงเพิ่งตายไป
ว่าตรงเนี้ยเสียงเราแม่งไม่เข้าไม่เข้าเข้าแต่เสียงต้นกล้าทำเสียงเหมือนเด็กน้อยอ่ะ
เอ้ยเด็กๆขึ้นรถไอ้พวกไก่อ่อน
ไก่อ่อน
อ่อน
พี่ชายอารีบ
เด็กๆขึ้นรถเด็ก
ไม่เอารถรักเด็ก
ๆมึงไม่ต้องขึ้น
รถอะไรวะแลมโบเหรอ
เออแลมโบดิวะ
มึงมีแค่สอง
แลมบ้า M16
มึงมีแค่สองที่นั่งกูจะไปนั่งไหน
แล้วใครจะเป็นแฟนกูใครมาถึงก่อนนั่งก่อนใครมาถึงก่อนนั่งก่อน
แลมโบหรือตุ๊กตุ๊กเอาดีๆไอสัตว์เฮ้ย
ผมอยากเป็นแฟนพี่ครับ
ใครมาถึงก่อนนั่งก่อน
ไอโอม
ปัง
ไปไปไปหนีหนีหนี
ตีรถสปอร์ตแล้วกูเหยียบไปหนีแล้วกู
อย่างนี้กูยิง
ปั๊มไม้ไม่ใส่แล้วมันหนี มาละมาละไอ้ที่มีคนใช้สลิงไอ้สัตว์ขี่ฮึดขี่ฮึดปิดทางฮึดปิดทางเอาเยี่ยมหนีไปละไอ้เหี้ยโง่จัด
กากานี่
โอ้ยเจอกระบะซิ่งนี่นั่งได้สี่คนเปลี่ยน
เอาแลมโบมาให้กู
ไม่
แลมโบอ่ะ
นั่งต้องนั่งกระบะซิ่งกันหมด
สบาย
อะไรของมึงเนี่ย
แลมโบระเบิดละ
ใช่ไหม
จริงไหม
ขึ้นมาไอ้น้องไอ้น้องขึ้นมา ไอ้น้องขึ้นมา
ไอ้พอสรอก่อน
มึงมาเองดิกูมารับแฟนกูละ
เฮ้ยพ่อแกตายแล้วพอส
โอ้ยแฟนจ๋า
ไอ้พอส
เฮ้ยใครทำเพื่อนกูไอ้เป็นหนึ่งขึ้นมา
ไปแล้ว
ไอ้
ไป
ไป
เหี้ย
ไปไปไปสิ่งรถสปอร์ตแล้วก็เงียบจริงดิแล้วก็มากับปั๊มไอดิใส่แล้วไม่หนีตำรวจมาก็ไม่เลยเฮ้ยเจออะไรยี่ชนแม่งเลย
เจอแล้วไอ้ซอฟ โอ้มามา
โอ้ I wonder if you know how to live in Tokyo ง่ายชิบหายเลยพวกนี้มันกระจอกโอ
แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตก หนึ่ง แต่มึงตาย้
ปั๊บ
เออเจ้าของช่องด่าคนดู
ปั๊บปั๊บตาย
ไอควาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตุ้นยิงไอ้ตุ้นยิง
ยิงมาดู
ไอ้เหี้ยมันหนีกู
ไอ้ตุ้นยิง
สเต็ป ไฮไลท์2,000ปี
ไอ้ตุ้นมึงยิงดิ
ยิงลากหัวลากหัวมันลากหัวมัน
ไอ้ตุ้นยิงโอ้โหยิงคอมึงอ่ะโอ้โห
โอ้
อีอะไรเนี่ยไอ้ไก่
รัว
ไอ้ไก่มึงยิง
โอ้เล่นโง่โชว์กลางนะครับโอ้
เขาเรียกยิงกาด
เหลือให้โอมนะครับ
โอ้ไหนโอมไอ้เหี้ยเดินไปหาคนด้วย
โอมไปชุบโอม
ชิบหายแล้วคลิปแรกน่าจะแตกก่อนวะ
ไอ้สัสกูตกใจกูรู้ว่าแมลงสาบเกาะตีนกู
โอ้ยชุบวงใหญ่เป็นตีบูยาต้องชุบวงใหญ่
โอ้สเต็ปตีบูยา
โอ้ย
แตก
แตก
อย่าเพิ่งแตกดิ
ไอ้โอมลากหัวอะไรโอม
เฮ้ยรอกูก่อนดี
คลิปจบไปจัด
ไปยังกูขอไม่
คลิปต่อไป
เทสลิงไปต้อนรับเทสลิงไปต้อนรับ
อะไรไร
อย่างนี้อย่างนี้ต้อง
ลงอะไรยิง
ไอ้
ตายโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยโอ้ย
นัดเดียวนัดเดียวแตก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 
ลิงกังกู
แตก
แตก
ลิงกูลิงกูลิงมาจาลิงกังกูลิงกังกู
แตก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 
ขอร้องอย่าไอวิทก็พอ
มึงจะ
เฮ้ยพี่ไอวี่เอ้ยไม่ใช่ผิดคน
ไปชุบวงใหญ่เร็ว
พี่ไอวี่
ไปชุบวงใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงใหญ่ดีวะไปวงใหญ่
ไอโอมเก็บมัน
กูกำลังไปอยู่เนี่ย ใครอยากเก็บกูเก็บกูไม่ได้หรอกคน
บ้างหัวแตก
หัวแตกเหี้ยอะไรเพื่อนรัก
เอเจนต์เก็บมันเอเจนต์เก็บมัน
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เร็ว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 
เดี๋ยวไว้ชุบก่อนไม่ชุบหรอก เก็บตังค์ไว้ซื้อเกาะ
โอ้ยเนาะ
เออ
โอ้ยมีคน
ไอโอมันมาแล้ว
ไอโอม
ซ้อนตัวมอบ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 
โอ้หมอบหมอบอะไรกูไม่ใช่เสือหมอบเฮ้ยกู
มอบ
เต้นเลยมึงเต้นเลย
ไม่ใช่จักรยาน
เออเต้นเต้นเต้นข่มขวัญ
เต้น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 ของขวัญ
เต้นทำเหี้ยอะไรกู
เอาเชือดคอเชือดคอ
เกมนี้มันเต้นไงวะ
เอาเชือก
ความรถสปอร์ตรู้สึกมาพี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอโอม
โอ้ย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 เกิดแล้วเกิดแล้ว
ตำนานจะเกิด
มาครับตำนานเกิดครับ
หนีเร็วหนี
ตำนานออทิสติกไอ้เหี้ย
หนีทำควยอะไรค่ายเหี้ยนั่นนั่น
ไปไปไปที่ไหนวะ
ไอ้คนน่ากลัว
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
รถสปอร์ตมันขับพีม
ไหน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 
เชี่ยคนน่ากลัว
โอ้ยเฮียโอ้ยระเบิดพอดี
ชุบโก วิ่งมาไอ้ไก่ไอ้ไก่วิ่ง
ว้า
เชี่ย
มา ไอ้ไก่วิ่งมาเฮ้ยกูอ่านคลิป
พวกเชี่ย
YouTube อยู่ไอ้แมทแม่ง
กูตายมาช่วยกูก่อน
โอ้ย
โอ้ยอีกแล้วเลย
ตัวตึง Free Fire
ไอ้เหี้ยตึก
พวกมึงอะตายกันก่อนกูอะต้องมาช่วยพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยกูถึงตายเนี่ยเอ้ยกูต้องใช้สำเนียงคนอีสานเลยเนี่ย
Free Fire เกิดเป็นคนอีสานเดือดกับคนอีสานมีบุญมี
โอ้ยมึง
ปัญญาอ่อน
โอ้ยไอ้
งาน
ไอ้
เหี้ย
ก็ต้องมีหมอลำ
เหี้ยหัว ลั่นไอ้ตันหัวมันลั่นกูยิงหัวไอ้เหี้ยกูเก่งกว่า RUOK อีก
เดี๋ยวมึงเจอคอมเมนต์ตรงนี้คนอีสาน
มึงจะเหนื่อยไหม
ใครคอมเมนต์นะเตรียมรับอีสานพอง
<laughs> อีสานมอง เดี๋ยวกูไปหาคนต่อดีกว่า เขาเรียกว่าการกระจายความเสี่ยงเว้ยเฮ้ย
แตก
เจียเป็นหนึ่งคนหาย
กูว่าคนไม่หายไอ้โอ้มาหาย
กูตายละ
เอาไอโอหายไปแล้วไอเป็นหนึ่งรอก่อน
เออกูหายละ เฮ้ยแต่กู
ไอ้เหี้ยกูเจอตุ๊กตุ๊ก
เป็นหนึ่งรอก่อน
เป็นหนึ่งในคิวมากสุดในทีมได้ไงวะ
อ้าวเหี้ยกูว่าระดับโลกมึงอ่ะ
จริงเหรอวะ ไอ้เหี้ยไอ้ต้นกล้าไอ้โดน
ตายยัง
ใกล้ละใกล้ละตายละตายละตายละจังหวะนี้ตายละ
ไอ้เหี้ยเจ้าของช่องเจ้าขอ งช่อง
อยู่ไหนวะ
เจ้าของช่องเขาฝีมือหน่อยดี
เฮ้ยเจอแล้วต้นกล้าเดี๋ยวกูไปช่วยไอ้เหี้ย
กับรถสปอร์ต
<laughs>
มาละมาละ
มึงอยู่ไหน
อยู่ตรงกูอะมาหากูดิ มาละมาละ
เออต้นกล้า
ชุบกูหน่อยต้นกล้า
มึงไปเกิดตอนไหนวะเนี่ย
โลดซื้อแกงจะเป็นแรงได้ยังไง
อา
เฮ้ย
เป็นหนึ่งชุบกูหน่อย
อา
เดี๋ยวกูไปหาไปตู้ชุบแป๊บ
รถไม่จะระเบิดแล้ว
อา
รถซื้อแกงจะเป็นแรงได้ยังไง
เจ้าคน
รถซื้อแกงจะเป็น
เฮ้ย
สักพักมันลืมเปิดไมค์
ไอ้ต้นข้ามอยู่นี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเหินไอ้โอกูเหิน
มันอยู่ในไหน
ไอ้รอต้อนรับด้านล่างละรอต้อนรับด้านล่าง
พูดที่อะไร มันอยู่ข้างบนเหรอ
เออมันอยู่ด้านบนนี่เหี้ยขึ้นไปไม่ได้
อ้าวกูชุบไม่ได้เดี๋ยวกูไปหาอีก200 เพชร 200อันนี้
มา ดู skill เจ้าของช่อง ไอ้เกียระเบิดไอ้บอมา
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ต้นกล้าไม่ชุบวะ
มันอยู่ด้านบนน่ะแต่มันหาย
หุบปาก มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยใครทำร้ายเพื่อนกูไอ้สัตว์
กูอ่ะ
พอด
มาดิว้าว
ขับรถสปอร์ตสิบินพี
ว้าวซิงรถสปอร์ตแล้วกูเหยียบตีนผีแล้วกูมาป๊อปอายไปใส่แล้วไม่หนี
What are you see the move ฟังแล้วก็ไปนู่
อยู่ไหนวะ
หลังไอ้พ่อหลังไอ้เหี้ย
ตายยังน้อง
ปึ๊บปึ๊บเจอสเต็ปวางแคมป์ไฟ ไอ้ต้นกา
อ้าว
เฮ้ยไปได้ไอ้โทษไก่
แตก
กากย่อใส่มันย่อใส่มัน
โอ้ยโง่โง่โง่
กอกกอกนุ่ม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 
อ่อนจัด
นูบนูบอีซี่
ชุบกูก่อน
นุ่ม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 
นูบรันนูบรัน
เดี๋ยวกู
ไปหนึ่งไปชุบไปหนึ่งไปชุบนี่นะครับระดับตัวตึงเราจะไปชุบ
ไอ้บอสมึงเอา แก๊ปกูไป
เหี้ยอะไรคือแก๊ปบ้า
รถแก๊ปอะ
ไหนแก๊ปไอ้สัส
แรงมากครับซิง
แก็ พ่อมึงขับรถตุ๊กตุ๊กเหรอ
โลดซื้อแกงจะไป
กูขอตุ๊กตุ๊กมึงเอาแก๊ปไป
เฮ้ยวงแค่นี้มันคนเยอะว่ะ
โอ้ยสู้กับกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยพวกไก่ ไอ้เป็นหนึ่งรถเซน
เออนั่นแหละรถแก๊ป
ชุบกูก่อนเจ้าของช่องไม่จำเป็น
ไอ้เหี้ยเป็นหนึ่งคนเปิดตาล่า
เจ้าของช่องไม่จำเป็นชุบ
จริงไหมเนี่ย
ตาลาเล่นรถตาลาล่า
กูก่อน
เจ้า
โอ้มันมาคู่กันเลย
อ้าว
ของช่องจำเป็นว่ะ
โอ้ครั้งนี้
กูดูผิดคนไอ้เหี้ย กูมองโอมเป็นต้นกล้า
อีแดชยูเออร์บิโต
แตก
เออร์บิโตโอ้โอ้โอ้
มึงจะลงไปทางนั้นทำไม
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยเจ้าของช่องเล่นเป็นปะเนี่ย
มึงตายอีกแล้วเหรอ
โอ้
ทุบดิ
อุบาที่เจ้าของเขาจะเล่น
ทุบดิเป็นหนึ่ง
กูกำลังสับปืนเลย แล้วกูสับได้สไน
ไม่เป็นไรเจ้าของช่องเล่นเอง
โอ้ยเจ้าของช่องลงมาเล่น
ดูให้
ไอ้เหี้ย
ดูให้ดีโอ้ วาดิยูซินโม
เจ้าของช่อง
เจ้าของ
โอ้รีเฟกโคตรไว
ดีเซิร์ตปลอม
มึงไปชุบวงไอ้เหี้ย
เจ้าของช่อง
คลิปจบคลิปจบ
เออ
สงสัยเจอไป
โคตรไวเลยเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องหยิบดีเซิร์ตปลอมไอ้เหี้ย
จบหรือเปิดใหม่
ปิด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 
เอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับรายการ Tong kai lek one joyนะครับตอนนี้ขอกลับไปเล่นฝึกฝีมือก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย